สวัสดีครับ พบกับ DreamCraft Channel และผมณัฐวุฒิมา EP นี้เราจะมาแนะนำ สินค้าที่ทางเรามีจำหน่าย ข้อดีของแต่ละตัวนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ยี่ห้อแรกเลย ยี่ห้อ fujimi เนาะ มา ดูพี่เบิ้มก่อนเลย จุดเด่นของ fujimi นะ จะมีสเกล1:12ให้ด้วยนี่ เรามาดูคันใหญ่ก่อน อ่ะ นี่นะครับ รายละเอียดของ fujimi เนี่ยค่อนข้างจะดีถ้าเป็นสเกลใหญ่นะ ส่วนสเกลเล็กเดี๋ยวเรามาเปิดดูทีหลัง นี่ครับจะเป็น Skyline GTR R32 นี่ดูภายใน คืองานแบบใหญ่สะใจมาก อันนี้สายสะสมเนี่ยชอบมากเลย ทางเราก็มีสต็อกไว้ ก็จะมีตัวคาโซนิก แล้วก็ตัวรถเดิม แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวนิสโมเนาะ อันนี้เอามาให้ดูคร่าวๆก่อนว่า เราก็มีสเกล ใหญ่ขนาดนี้
Okay.
ดูล้อนะครับ โอเค ก็ งาน fujimi ก็รายละเอียดค่อนข้างดี เดี๋ยวเราจะมาดูคันเล็กกันมาเริ่มจากอันนี้ก่อน fujimi เนี่ย จะมีพวก Porsche พวก Benz 190 เนาะ ก็จะ อันนี้เป็นตัว Evolution 2 ก็จะมีล้อมาให้ 2 ชุด นี่คนที่เล่น fujimi ก็จะรู้อยู่ว่าข้อดีคือ fujimi ชอบแถมเยอะ แถมล้อแถมพวงมาลัย แล้วก็สำหรับสาวก Evo เนี่ยก็ต้องหาเลือกแบรนด์ fujimi เพราะว่า Evo เนี่ยจะมีตั้งแต่ 3 4 5 6 7 8 MR ก็มีนะถ้าจำไม่ผิด อันนี้ 7 เนาะนี่ 8 ตัว Initial D เนี่ย ที่มีลูกค้าถามมาว่า เอ๊ะทำไมมีทั้งของ aoshima แล้วก็ fujimi aoshima เนี่ยจะเน้นตัวพระเอก ซึ่งเป็นรถตัวหลัก ส่วน fujimi เนี่ยเขาจะ เน้นรถตัวรองที่ไม่ใช่ตัวที่เด่นมาก ก็จะมีเขาก็จะแยกกันชัดเจนแล้วจะไม่ทำรถซ้ำกัน ถ้าใครจะเก็บเซต Initial D ก็ทักมาทางเพจ DreamCraft ได้ เพราะว่า ถ้าจะเก็บให้ครบเนี่ยมันต้องซื้อทั้ง aoshima และ fujimi เนาะแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างของ fujimi นี่เลย ตระกูล Honda ทั้งหลาย เพราะไม่มียี่ห้ออื่นทำนะ DC5 อันนี้ตัวไม่ change EK9 อันนี้ก็จะเป็นพวกตระกูล Type R ใครเก็บ รถ Type R หรือมีรถจริงที่เป็นตัว Type R ก็ เนี่ยครับ ก็จะมี option จะมีสลูปให้ fujimi นี่ให้เกือบทุกรุ่นแล้วก็มีพวกอันนี้ตัวมูเก้น ก็จะมีรูปลอกให้มูเก้นแต่ว่าตัวนี้จะให้ล้อเป็นลายนี้แทน จะไม่ได้ให้เป็น นี่ครับนี่ ตัวนี้จะเป็นล้อลายนี้เนาะ แล้วก็ อันนี้เป็น Spoon ใครเก็บ Spoon ใครหาอยู่ บอกเลยว่าไม่แพง ทักมาได้นะทางเพจ แอดมินรอตอบอยู่ นี่ครับกระจก Spoon ล้อ Spoon รีบซื้อก่อนที่จะกลับมาหายากอีกครั้งเพราะบอกเลยว่าตัวนี้มาไวหมดไวมาก นี่มีลิ้นหน้าด้วย รับรองว่าซิ่ง มา เรามาดู EK แต่ว่า decal เขาจะไม่ได้ให้เป็น คาร์บอนมานะถ้าจำไม่ผิด เนี่ยครับ decal มันจะเป็นฝาดำเราก็ไป ซื้อ decal คาร์บอนได้ที่ ของเรามีจำหน่ายเหมือนกันก็ทักแอดมินมาจะเป็น decal Spoon ทั้งหมดเนาะ ก็ประมาณนี้ของ fujimi สำหรับ หลายๆคนที่ถามมาว่าเอ๊ะแต่ละยี่ห้อแตกต่างกันยังไง งาน fujimi ก็เนื้อพลาสติกหลายคนชอบบอกว่าประกอบง่าย part ไฟ ลงตัว อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาต่ออีกที่ยี่ห้อหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อที่ aoshima กัน aoshima จุดเด่นของ aoshima คือจะเป็นรถที่เน้นรถซิ่งเลย นี่ของแต่งตุ้มๆเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวนี้ก่อน Lamborghini Huracan กล่องหนามากเลย ใครที่แบบ สะสม Lamborghini หรืออยากเอาโมเดลที่แบบเป็นสเกล1:24ไป custom นะใส่ลงใส่ล้อ ให้เหมือนรถจริง อันนี้ aoshima มีเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน ดูกล่องก็เริ่มเทิมเลยนะ ประกอบไม่ยากเพราะว่า aoshima เนี่ยส่วนใหญ่จะค่อนข้าง มีเดือยให้ บางรุ่นเนี่ยเป็น snap lock ให้เลยแทบไม่ต้องใช้กาวเลยครับกระจกบางรุ่นนี้แบบ หมดปัญหาเรื่องการติดกาวเลอะ ที่เจอ แล้วก็ aoshima เนี่ยจะได้ลิขสิทธิ์ของ Liberty Walk เกือบทุกตัวเลยตอนนี้ น่าจะมีเป็นหลายสิบรุ่นมากเพราะว่าตระกูลรถเรโทรเนี่ย เยอะมาก อ๋อแล้วก็อีกอย่างพวกตระกูลรถ VIP ก็ aoshima เหมาเรียบ ได้ลิขสิทธิ์เกือบหมด นี่อันนี้เอาตัวอย่างให้ดูรถตู้ ให้ดู เนี่ย เป็นกระจกดำแล้วก็ part อลังการงานสร้างมาก รถจริงกำลังกลับมาฮิตนะครับ โมเดลมีเหมือนกัน และประกอบไม่ยากด้วย aoshima พูดเลย นี่ครับล้อ เห็นไหมเนาะเดี๋ยวเอาล้อให้ดู ล้อนี่จะเป็น2ชิ้นเลย สำหรับใครที่แบบอยากจะ custom เท่ๆนะเมื่อก่อนเคยทำอยู่ก็คือ เราเสริมออฟเซ็ตให้มันลึกได้ จะสนุกมากเลยการทำโมเดลในการ custom โอเคก็ อันนี้ VIP เนาะแล้วก็ มา อันนี้ Initial D ที่บอกไปเมื่อกี้นี่ครับ aoshima จะเน้นตัวพระเอกเลย ตัวนี้รู้สึกจะเป็นกล่องครบรอบ 25 ปีนะ สายสะสมนี่ไม่ควรพลาดอีกแล้ว ตัวนี้จะต่างกับตัวแรกก็คือจะมี หุ่น figure ให้ นี่นะครับ ข้อแตกต่างกับตัวธรรมดาหลายคนข้อความมาหาว่าเอ๊ะ มันก็เคยออกตัว 86 มาแล้วนี่ต่างจากตัวธรรมดาไง มันจะมีทั้งตัวที่มีเครื่องแล้วก็อันนี้ตัวครบรอบก็จะเป็นแถมมนุษย์มาให้ นะครับแล้วก็ ตัวนี้ฝากระโปรงเขาอะจะเว้นมา aoshima เกือบจะทุกรุ่น เว้นมาเราสามารถวางเครื่องได้ นี่ เห็นไหมนอนี่มีเครื่องให้ CA แต่ขอดู part ก่อนนะครับ นี่ครับฝากระโปรง นี่ฝากระโปรงให้2ชุดเลย แล้วก็ข้อดีของ aoshima อีกอย่างหนึ่งคือจะมีตัวที่ทำสีมาให้จากโรงงานแล้วสำหรับคนหัดประกอบก็คือไม่ต้องทำสีอะไรเลย ประกอบได้เลย นี่ครับเหมือนชิ้นไฟอะไรพวกนี้เขาจะทำสีมาให้แล้ว ทีนี้ก็จะหมดปัญหาว่าสำหรับคนเริ่มเล่นก็คือ จะต้องมาซื้อสีนู่นนี่เปลืองตังก็ซื้อ aoshima ส่วนใหญ่ก็จะเป็น part ไฟที่หล่อเป็นสีมาให้เลย เนี่ย ตัวนี้ เป็น part RE เนาะนี่มี roll bar ให้ด้วย มีเบาะซิ่ง มีเบาะเดิม คุ้มจัด นี่ครับ ตัวนี้ จะมีโป่งให้ด้วย ก็ สไตล์ aoshima เนาะเน้นคุ้มเลย สำหรับ มือใหม่ก็จริงๆส่วนตัวแนะนำเนาะส่วนตัวคิดว่าคุ้มค่ามากกับราคาที่ ตั้งไว้เนาะก็ ทักเข้ามาในเพจหรือไปดู ข้อมูลเพิ่มเติมใน Shopee มีรูปมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีโปรในแต่ละช่วงเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่ออีกที่ยี่ห้อหนึ่งเลยอันนี้น้องใหม่ NuNu หรือ ชื่อเก่าก็คือ B-Max แบรนด์น้องใหม่จากมาเก๊า Made in มาเก๊าเลยครับ จุดเด่นของ NuNu อ่ะ จะเป็นรถที่ แข่งอยู่ในมาเก๊ากลางปีเกือบจะทั้งหมดเลยนะ นี่โคโรล่าท้ายโด่ง ใครจะคิดว่าท้ายโด่งจะมีโมเดล ใครที่มีรุ่นนี้นะ ห้ามพลาดเลย พลาดแล้วเดี๋ยวจะเสียใจมาไวหมดไว เนี่ยงานไม่ขี้ริ้วขี้เหร่นะ ถึงจะเป็นแบรนด์น้องใหม่การฉีดหรืออะไรพวกนี้ ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ เนี่ยจะเป็น เลวิน92ตัว2ประตู นี่ครับ ใครสาวกเชฟ ก็มี ใครขับรถจริงอยู่ก็สามารถซื้อไปเป็นของขวัญได้นะ แต่งสวยมากรถจริงก็สวยนี่ครับ ตัวรูปลอกนี่จะให้มาค่อนข้างเยอะดีมากเลย นะครับ งานไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ราคาก็โอเคด้วย อ่ะ อันนี้ดักแก่หน่อยใครทันยุคนี้กล่องไม้ขีด เมื่อก่อนเคยมีคนถามอยู่ว่ามีโมเดลทำไหมเนี่ยตอนนี้มีมาแล้วนะครับ จะเอาไปทำเป็นใส่โป่งเป็นแรลลี่หรือจะทำเป็นรถบ้านก็ได้เลยนี่เขาทำซุ้มมาเผื่อ ไม่ต้องใส่โป่งแบบรถแรลลี่ก็เป็นรถบ้านได้ แล้วก็ อันนี้ชอบมากเลย E30 M3 อันนี้ยังไม่มีใครที่ทำเป็นแบบสเกลเป๊ะๆนอกจากยี่ห้อนี้นะ สเกลแบบดีมากเลย แล้วก็ประกอบง่ายแล้วก็ ห้องเครื่องนี่เว้นไว้ ให้หย่อนเครื่องได้ แล้วก็ตัวนี้ก็ขายดี แต่ R8 M6 GT3 นะแล้วก็จะมี R8 เหมือนกันที่เขาออกมาคู่กันแต่ R8 นี่หมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือเลยครับเอามาโชว์ไม่ได้ นี่ดูเลยครับ ล้อสวยมาก ล้อนี่น่าไปใส่พวกรถรุ่นใหม่ๆมาก นี่ E46 4 ประตู ใครมีรถจริง แนะนำเลย ดูรายละเอียด สเกลสัดส่วนเส้นสายถือว่าดีมากนะ เอาไปประกอบจัด fitment สวยๆหน่อย พร้อมขึ้นตู้เลยที่สำคัญคือ มันเป็นรถแข่งเนี่ย ดู roll bar ดูงานนี่ครับ แล้วก็แผงเนี่ยแผงซาวข้างหลัง ดีมากเลยถ้าใครสนใจก็เหมือนเดิมครับทักมาหาแอดมินได้ที่เพจ DreamCraft ได้เลย โอเค อันนี้ จบยี่ห้อนี้ ถือว่างานดีถูกใจ เดี๋ยวเราไปต่ออีกที่ยี่ห้อสุดท้ายแล้วครับผมมาต่อที่ยี่ห้อสุดท้ายนะยี่ห้อที่เราคุ้นเคยกันตั้งแต่เด็ก tamiya นั่นเอง ก็จุดเด่น tamiya คือรถที่เป็นแบบรถเดิมรถ รุ่นใหม่รถตลาด ซุปเปอร์คาร์ตลาดอะไรอย่างงี้นี่ที่แบบ ก็ tamiya ก็จะ part เยอะแยะอลังการด้วยความละเอียดของบริษัทเขานะครับที่เขาทำมานาน เนี่ยครับ ก็สำหรับมือใหม่ก็อาจจะยากหน่อยเพราะว่า รายละเอียดค่อนข้างเยอะ นี่ครับแต่ละแผงก็ อันนี้เป็น NSX ตัวใหม่เนาะแล้วก็จะมี 370 แล้วก็อันนี้เลย ซูปราตัวใหม่ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ครับ ก็ ตรงช่วงพวกนี้ก็ต้องใช้แบบเทคนิคในการประกอบนิดนึงเนาะของ tamiya เพราะงานเขาจะละเอียด นี่ครับ โอเค tamiya ก็อย่างที่รู้ๆกันคร่าวๆก็จะเป็นรถ standard รถรุ่นใหม่ๆรถซูเปอร์คาร์รถแข่ง ที่เป็นแบบ Super GT หรืออะไรพวกเนี้ย นี่อันนี้เป็น Mustang ตัวใหม่ GT4 หนูคันเริ่มเทิมเลย นี่ครับ ก็ทางเราก็มีจำหน่ายเหมือนกัน tamiya โอเคครับผม เป็นไงบ้างครับได้คลายข้อสงสัย ที่หลายๆคนถามมาเนาะว่าแต่ละยี่ห้อแตกต่างกันยังไงทุกยี่ห้อมีข้อดีหมดนะครับผมประกอบง่ายเกือบทุกยี่ห้อเลยแล้วก็ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมอ่ะสามารถทักมาทางเพจ DreamCraft ได้แล้วก็มี LINE แอดด้วย สำหรับสินค้าสามารถซื้อได้แล้วทาง Lazada และ Shopee ครับผมวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะสวัสดีครับผม ครับผมเรามาดูกันว่าซื้อของกับทาง DreamCraft เราเนี่ยดียังไงช่องทางการซื้อนะครับมี3ช่องทางด้วยกัน ทางแฟนเพจ DreamCraft ทาง Shopee แล้วก็ทาง Lazada แล้วก็ตอนนี้มีมาใหม่คือมีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วนะครับผม ส่วนสินค้าของเราถ้าซื้อแล้วหลังจากทีมงานเช็คก่อนส่งแล้วถ้าส่งไปแล้ว part ไม่ครบมีปัญหาอะไรพวกนี้เราสามารถเคลมฟรีได้เลยเนาะโอเคฝากด้วยนะครับผมช่องทางนี้เลย โอเคครับผม ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปพวกเราจนจบนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากทาง DreamCraft Channel ก่อนใครก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับและสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตข่าวสารใหม่ๆก่อนใครได้ที่เพจ Facebook DreamCraft ตามนี้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ